เวลามันมีอารมณ์อะไรขึ้นมาก็กลับมาเห็นมัน เหมือนกับว่า แต่ว่าเราอะเป็นตัวมัน
ไม่เห็นมันก็ได้ คืนสภาพให้มัน คืนสภาพก่อนมันมีอารมณ์ให้มันให้ไวที่สุด
อา ค่ะ
ก่อนจะมีอารมณ์โกรธอารมณ์ขัดเคืองอารมณ์ไม่พอใจหรือเกี่ยวข้องกับการงานเราก็ไม่ได้มีอารมณ์นั้นเนาะแต่อาจจะมีเพื่อนร่วมงานมัน
ค่ะ
มาว่าให้มาพูดผิดหูอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะมันก็เคืองขัดหูเฮ้ยมาว่าเราทำไมใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นการบีบคั้นภายในใจแล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
พวกเธอต้องฝึกการคืนอารมณ์ คืนสภาพเดิมให้มัน สภาพก่อนที่มันยังไม่มีอะไรเพราะพวกเธอเกี่ยวข้องกับการงานเราว่าพวกเธอฝึกฝึกอุบายเนี่ยพวกเธอจะไปได้ไวกว่า เกี่ยวข้องกับอารมณ์เยอะน่ะนะ พวกแม่ชีหรือพวกนักบวชอยู่ตามวัดเนี่ยมันไม่ค่อยได้ก่อเกี่ยวกับอารมณ์กับอะไรกับใครเข้าใจไหมมันเลยต้องได้หาเรื่องสร้างอารมณ์ให้ตนเอง มันเลยต้องหาวิธี เล่นกับความรู้สึกตนเอง นี่แหละปีนต้นมะม่วงบ้างอันนี้อุปมาอุปไมยให้ฟัง หาข้อวัดทำหางานหนักๆทำบ้าง อย่างเงี้ยกวาดใบไม้บ้าง หาอะไรให้ทำแบบ มาจะใช้ร่างกายดูมันจะเป็นยังไงมันห่วงนักเหรอร่างกายน่ะมันไม่กล้าตากแดดเหรอเดี๋ยวจะพามันไปยืนตากแดดใช่ไหมล่ะ แยกกายให้เป็นกายแยกจิตให้เป็นจิต ผู้เข้ามาอยู่วัดเพราะว่าสังคมมันแคบ แต่พวกเธออยู่ที่ทำงานสังคมพวกเธอกว้างเนาะ
เจ้าค่ะ
แป๊บหนึ่งขับรถไปบีบแตรใส่กันก็จะลุกมาต่อยกันละ ในในเมืองใช่ไหมบีบแตรรถใส่กันน่ะ เอ๊ะเพิ่งรู้เนี่ยนะว่าสัญญาณแตรมันเป็นสัญญาณหาเรื่อง ที่จริงแตรมันเป็นสัญญาณเตือนภัยไม่ใช่เหรอ แต่รู้สึกว่าแตรพวกวันนี้มันเป็นสัญญาณหาเรื่องเลยเนาะนั่นแหละ พอพวกเธอได้กระสบกับอารมณ์เหล่านั้น พวกเธอจะคืนอารมณ์คืนสภาพได้ไวให้ไวต้องฝึกคืนให้ไวให้ไวให้ไว เรื่องราวภายนอกต่อจะให้มันไม่จบก็เป็นเรื่องของภายนอกไปแต่ใจเราต้องจบสภาพให้ไว อันนี้ฝึก สัมมาสติคือสติจิตฝึกไปแบบนี้ก่อน ไม่ต้องไปถามว่าเป้าหมายคืออะไรฝึกอันนี้ให้มันได้ก่อน
อืม ก็
ฝึกไปเป็น เลเวลเลเวลเลเวลไปน่ะนะ ให้มันมีเครื่องมือทุกด้าน พอมันมีเครื่องมือทุกด้านมันถึงจะจัดการกับทุกข์ได้ ตอนนี้สะสมเครื่องมือก่อน ไม่ต้องยังไม่ต้องถามว่าจะดับทุกข์ยังไง นะ จะไปตัดอ้อยอย่างเงี้ย หามีดให้มันได้ก่อน พอได้มีดแล้วก็ต้องหาถุงมือก่อน เพื่อกันใบอ้อยบาดเนาะ พอได้ถุงมือแล้วก็ต้องหาหมวกมาใส่กันร้อนก่อน พอได้หมวกมาใส่กันร้อนแล้วก็ต้องหาเสื้อแขนยาวเพื่อเราจะไปตากแดดตัดอ้อยใช่ไหมล่ะ หาเครื่องมือให้มันครบก่อน เครื่องมือที่ว่าก็คือความไวของสติ ดับอารมณ์ให้มันเป็นก่อน รู้จักอารมณ์ให้มันเป็น ดับจิตคือดับความรู้สึกให้มันเป็น ดับขันธ์ให้มันเป็น ดับขันธ์คืออาการแห่งความคิด มันคิดอะไรไปก็ไม่ได้ไปเชื่อมันซะทุกอย่างใช่ไหม เออมันคิดก็คิดไป แต่เราจะเอากับมันไหมก็เรื่องของเรา บางทีความคิดมันคิดไปเพลินๆมันคิดจรไปคิดไปเรื่อย ก็ไม่ได้ไปเอากับมันทุกเรื่อง แต่จะทำตามความคิดหรือไม่ทำเราต้องมาตกผลึกพิจารณาว่ามันเป็นคุณเป็นโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์หรือไม่ ไม่ใช่ไปเชื่อตามความคิดจรไปหมด ไม่ใช่ไปเชื่อตามความชอบความชังใช่ไหมล่ะ อันนี้เขาเรียกคัดสรรเครื่องมือ เครื่องมือมันจะไวทีนะ เครื่องมือพวกนี้นะพอมันไวเครื่องมือมัน เอ่อเขาเรียกเครื่องมือมัน เครื่องมือมันครบเครื่องแล้ว พอเครื่องมือมันครบเครื่องแล้วทีเนี้ย มากำหนดจิต พิจารณาธรรมทั้งหลาย มันก็จะแทงตลอดไปทุกสภาวะทุกสภาวะโดยที่ไม่มีการก่อเกี่ยวไม่ตกหลุมพรางในสภาวะไหนเลย อันนี้แหละจะปฏิบัติถึงนิพพานเครื่องมือไม่มีสักตัว เข้าใจความหมายไหมจะไปตัดอ้อยอย่างเงี้ยอุปมาอุปไมยเนาะเอามือนี่บอกไปตัดอย่างเงี้ย งานมันไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นท่านจึงเรียก มรรคแปดคือเครื่องมือ ส่วนที่เด่นที่สุดของมรรคแปดคือสัมมาสติ สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสติสัมมาทิฏฐิก็คือทุกอย่างเป็นไปเพื่อการดับ สัมมาทิฏฐิความเห็นต้องเป็นแบบนี้เพื่อการดับสภาพดับอารมณ์ดับทุกอย่างคืนทำให้ทำคืนสภาพให้สภาพเดิม เป็นการดับการคืนคือสัมมาทิฏฐิ ต้องความเห็นเป็นอย่างนี้เท่านั้นในวิธีนี้ สัมมาสติก็คือระลึกความระลึกมันไว ระลึกวิถีดับไวเพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาท ก็คือสายดับ ก็ฝึกในการดับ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  ไอ้ที่มันเป็นปัญหาอยู่เพราะว่ามันดับไม่ลง ฝึกก็ต้องฝึกกันนะนะฝึกกันก็เอาที่ทำงานนั่นแหละเป็นสนามฝึกนั่นน่ะเป็นเวทีฝึกเกี่ยวข้อง แต่พวกอยู่วัดนี่ก็เขาก็หาเรื่องให้ตนเองเอาเองหรอก ไอ้พวกไม่ชีพวกอะไรน่ะเขาก็หาฝึกกับต้นลำไยต้นอะไรนี่แหละเขาก็ <laughs> ยงได้ยาเขาก็หาปัญหาให้ตัวเองเพื่อให้เพื่อได้ฝึกในการคืนสภาพอย่างนี้น่ะนะ ก็เป็นอุบาย มีอะไรอีกไหม
เหมือนก็ หนูก็มองว่าแบบเมื่อก่อนฟังแล้วมันก็ยังไม่เข้าใจอะค่ะแต่ว่าก็ฟังแม่ไปเรื่อยๆแล้วพอแบบแม่ก็บอกว่ากลับมารู้ตัวเราแล้วมันก็จะมีครั้งที่แบบ เราเห็นอารมณ์โกรธอารมณ์ลบต่างๆแล้วพอเรากลับมาเห็นมัน แล้วยอมรับอะว่าเราอะเป็นตัวนั้น เราเหมือนกับ มันก็จะมี คล้ายๆว่า คือมันก็สามารถคลายได้ในบางครั้งค่ะ พอเราเห็นว่าเออบางครั้งมันคลายปุ๊บทีนี้ครั้งต่อไป เราก็เลยไปตั้งตัวแล้วว่าเราต้องเพ่ง
เราต้องคลาย
ใช่ค่ะก็เลยแบบแล้ว ที่แม่ครูบอกว่าก็ต้องรู้เป็นขณะขณะ ก็คือเราก็ต้องไปรู้อีกว่ามันมีตัวหลง อีกตัวที่จะพยายามไปตั้ง พยายามเป็นผู้รู้แบบเงียบๆอยู่ตลอด อย่างเงี้ยค่ะ
มันจะคลายก็ได้มันจะไม่คลายก็ได้แต่ต้องรู้สภาพนั้นมันไปบ่อยๆและสภาพมันแยกกันเองไม่งั้นมันจะเหมือนว่าเธอพยายามจะไปทำอะไรกับมัน เพราะตามดูตามรู้ตามเห็นอยู่อย่างนั้น ความรู้เหล่านี้แหละมันจะเป็นประสบการณ์ พอมันแก่กล้าเข้าแก่กล้าเข้ามันเห็นชินชาบ่อยๆแล้วเอ้า มันก็แค่นี้เองเนาะมันก็เกิดมาแล้วก็ดับไปเกิดมาแล้วก็ดับไปเกิดมาแล้วก็ดับไปไอ้ผู้รู้ที่ไปสนใจน่ะไอ้ที่ผู้ที่ไปสนใจที่จะไปทำอะไรหรือไม่ทำอะไรน่ะผู้นั้นก็จะพากออก แต่ชั่วโมงบินยังไม่พอ ความรู้ต่อเนื่องยังไม่พอจิตมันยังไม่อิ่มในความรู้นั้นๆพอเข้าไปรู้แล้วก็แค่รู้มันเฉยๆน่ะนะโดยไม่ต้องทำอะไรโอ้โกรธแล้วเนาะอ๋อเราไปเป็นตัวโกรธ มันก็หลงเข้าไปเป็นเองหลงก็ช่างมัน ไม่ต้องพยายามแยกมันว่าเราไปเป็นตัวโกรธหรือเราไม่เป็นตัวโกรธ มันจะเป็นตัวโกรธก็ได้มันจะไม่เป็นตัวโกรธก็ได้ มันเป็นตัวโกรธมันไม่เป็นเสมอหรอก ไอ้ไม่เป็นตัวโกรธมันก็ไม่เป็นเสมอหรอกขึ้นอยู่กับสภาพนั้นว่าธาตุรู้มันตั้งอยู่ที่ไหน เข้าใจไหม ว่าธาตุรู้มันตั้งอยู่ที่เหตุหรืออยู่ที่ผลบางครั้งธาตุรู้เราโฟกัสผลธาตุรู้มันก็ตั้งอยู่ที่ผล บางครั้งเราโฟกัสเหตุธาตุรู้มันก็ตั้งอยู่ที่เหตุ ไอ้พูดไปเป็นน่ะนะ ก็ถึงบอกว่าอย่าไปสนใจกับไอ้ผู้ที่ว่าบางทีเราก็ไปเป็นความโกรธ
อืม
บางทีเราก็รู้ว่าเราโกรธมันจะรู้ว่าโกรธหรือมันมันจะเป็นโกรธก็ให้มันเป็นไปก่อน ขอแค่รู้กระบวนการว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วในอารมณ์โกรธนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นมันจะเห็นการเกิดดับของอารมณ์ทีเนี้ย
อื
ชั่วโมงบินมันแก่กล้า
ม
เดี๋ยวมันก็ไม่ enjoy ไปกับความโกรธเองไม่ไป enjoy ไปกับอาการเกิดดับเองนี่นะ
เจ้าค่ะ
วิถีที่เราต้องการจะดับคือ แยกธาตุรู้ออกจากกระบวนการการเกิดดับ เราไม่ได้แยกมันออกจากการโกรธการโลภการหลงเราไม่ได้แยกอะไรออกจากความโลภความโกรธความหลงทั้งนั้น แต่ธาตุรู้มันจะแยกตัวออกจากการเกิดการดับเองเพราะว่าการเกิดการดับคือเหตุและผล เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้น ความโลภความโกรธความหลงน่ะเป็นเพียงแค่สรรพนามของอาการ แต่เวลาจิตเห็นจริงๆอ่ะ จิตมันไม่ได้เห็นความโลภความโกรธความหลงหรอกมันเห็นอาการเกิดอาการดับเห็นเหตุเห็นผลเห็นเหตุนี้เห็นเหตุนี้เห็นเหตุนี้เห็นเหตุ พอมันเห็นมันเห็นแล้วเห็นบ่อยเห็นบ่อยแล้ว ทุกอย่างในสังสารวัฏในสามแดนโลกธาตุในกับในวัฏจักรในวัฏจิตมันก็มีแค่นี้เอง พอเห็นนานเข้านานเข้า มันไม่ได้ enjoy เพราะว่า อดีตมันก็เป็นมาอย่างนี้ปัจจุบันมันก็ยังเป็นอย่างนี้อนาคตมันก็ต้องเป็นไปแบบนี้ เท่านั้น จิตจะฟันธงลงไป แยกความสนใจถ้ารู้จะแยกความสนใจออกมาจากการเกิดดับนั้นมันจะไม่สนใจการเกิดดับแล้วเพราะถ้ารู้ไม่สนใจการเกิดดับ ความเกิดดับนั้นต่อจะให้มีหรือไม่มีก็ไม่มีค่า เพราะว่าธาตุรู้คือเชื้อเกิด ธาตุรู้ไม่ไปเกิดกับการเกิดดับแล้ว ภพได้สิ้นลงแล้วแค่นี้เอง ถ้าจะเอาจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานน่ะ แต่ความอดทนเราไม่เพียงพอเราพยายามที่จะไปจบมันจะไปดับโลภดับโกรธดับหลงเพราะว่าคิดว่าการทำแบบนั้นมันคือการดับกิเลสซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ มันคือการไปสร้างอุปทานซ้อน เพราะฉะนั้นก็ แค่รู้ว่ามันเป็นแล้ว เกิดกับกายกับใจแล้ว เกิดกับกายก็รู้ว่าเกิดกับกายแล้ว เกิดกับใจก็ให้รู้ว่ามันเกิดกับใจแล้ว ส่วนนั้นที่ความรู้สึกเราที่หมายว่าเราจะไปเป็นผู้โกรธ หรือเราจะรู้อาการโกรธน่ะ มันอยากตั้งอยู่ที่ไหนก็ให้มันตั้งอยู่ก่อน ต่อให้ไปแยกมันได้วันนี้พรุ่งนี้มันก็เข้าไปไหม ถูกไหม
เจ้าค่ะ
เออแล้วจะไปแยกมันให้มันปวดหัวทำไม มันก็กระโดดไปโดดมาอยู่เนี่ย กับเหตุและผลเนี่ย ไอ้ที่หมายว่าเราเนี่ยนะ ไอ้ธาตุรู้ที่หมายว่าเราเนี่ย พอเราพอเราว่าเราเป็นผู้โกรธอยู่อย่างนี้แล้ว มันจะเป็นอีกผู้หนึ่งที่มันโอ้เรากำลังโกรธนะเข้าใจความหมายไหม เหมือนเหมือนเหมือนผู้รู้อยู่อย่างนี้นะเออ นี่เขาเรียกจิตรวมไม่เป็นหนึ่ง จิตมันแยกรู้ มันก็แยกไปทั่วทุกสภาพแหละ แต่ขอให้รู้ทุกครั้งที่มันมีอาการ รู้ทุกครั้งที่มันมีอาการ ให้กระบวนการจิตธาตุรู้มันแก่กล้า พอมันแก่กล้าแล้ว มันจะกลายเป็นความรู้แจ้งโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร พอมันรู้แจ้งแล้วมันจะหมดความสนใจของมันเอง อย่างเคยถามมาตลอดว่า ถ้าเราเก็บอะไรไว้ในมือเนี่ย พวกเธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ พวกเธอก็ถ้าพวกเธออยากรู้ก็เหมือนกับอันนี้เป็นความโกรธเนาะ เป็นตัวตนเนาะ เป็นเรื่องราวภายในใจเนาะ พวกเธอก็จะมาพยายามดู เนี่ย เอ๊ะมันคืออะไรประมาณนี้น่ะนะ พยายามดูพยายามสนใจ เหมือนความอยากรู้ เพราะว่าเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นทุกข์ อยากจะมาแก้ไอ้ตัวเนี้ย ผู้ปฏิบัติธรรมมันมักจะอยากแก้อะไรอะไรเข้าใจไหม เนี่ย อยากรู้ไอ้เนี้ย อยากแก้ไอ้อยู่ในมือเนี้ย พออยากแก้แล้วมันก็เลยต้องแบบ มันไปซ่อนไว้ที่ไหนก็แบบ ตามดูใช่ไหมล่ะ เออ มันก็ตามไปดูใช่ไหมล่ะ แต่พอมันเริ่มเห็นแจ้งแล้วเนี่ยเห็นแล้ว ว่ามันมีเพียงแค่ใบไม้ใบเดียวในมือเนาะ พอมันเห็นแล้วเนี่ย อันนี้คือเห็นแจ้งนะ มันก็ปิดไว้เหมือนเดิม เธอจะตามดูมือเราไหมทีเนี้ย ไม่ตามแล้วมันมันเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ ไอ้ผู้รู้ที่มันกำลังสาดเข้าไปหาอาการเกิดดับก็เหมือนกัน พอมันเห็นเต็มที่เต็มฐานของมันแล้ว ต่อให้อาการเกิดดับเนี่ยมันจะย้ายไปเกิดตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ ไอ้นี่มันก็ไม่สนใจแล้วมันก็ดับรู้แล้ว มันหมดความสนใจน่ะนะ มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งธาตุรู้ก็เป็นธรรมชาติ มันเป็นเพียงแค่กระบวนการธรรมชาติทั้งหมดเนี่ย ในทั้งจิตตสังขารในขันธสังขารก็แล้วแต่เนี่ยเป็นธรรมชาติทั้งหมดเราเพียงแค่โยงธรรมชาติให้มันมา มาเห็นกัน เข้าใจไหม ให้มันให้ผีเห็นผีเข้าใจไหม โยงผีให้มันไม่เห็นผีนะนะแล้วมันจะตกใจกลัวกันเองมันจะแตกกันเองนี่นะเรียกว่าขาดอวิชชาขาดสะบั้น กินระเบิดแล้วแต่ใครจะว่า แต่ก่อนมาเนี่ย ไก่เห็นนมงู เอ้ย งูเห็นนมไก่ไก่เห็นตีนงูเข้าใจความหมายไหม ทั้งความคิดทั้งจิตทั้งสัญญาทั้งความจำทั้งความรู้สึกอะไรนั่นน่ะ มันอุปโลกเสกสรรปั้นแต่งกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็โยงมาไหนเอาไก่มาดูตาตีตาเบิ้งนั่นน่ะมันมีตีนอยู่บ่งูนั่น งูก็เอามามาตีตางูเบิ้งนั่นมันมีนมอยู่บ่ไก่นั่นน่ะ จับมันโยงมาดูมารู้มาเห็นตามดูตามรู้ตามเห็นในอาการเกิดดับภายในกายในใจอยู่นั้น พอมันเห็นแจ้งทีเนี้ยกลายเป็นผีเห็นผีเนาะ อ้าวงูก็ไม่มีตีน ที่มันเลื้อยได้เข้าใจว่ามันมีตีนน่ะนะ ไก่ก็เห็นมันเลี้ยงลูกก็เข้าใจว่ามันมีนมเนาะ โอ้ไก่คงเดินให้นมลูกแล้วลูกเป็นพวนเลยใช่ไหมล่ะ มันไม่ได้รู้ด้วยความเห็นแจ้งอันนั้นมันรู้ด้วยจินตนาการไปเอา ความสุขในกายในใจก็เหมือนกันตัวตนก็เหมือนกันพวกเธอคิดว่าพวกเธอโอ้ย โยมมีตัวตนอยู่ตรงนี้ โยมเป็นตัวตนอยู่กับอันนี้โยมตัวตนคิดเอา ที่จริงตัวตนมันไม่ได้มีตั้งแต่แรก แต่เราไปเข้าใจเอาเฉยๆแล้วก็ถึงต้องโยงมันเข้ามาหากันโยงมันเข้ามาหากัน พอมันเห็นแจ้งแล้วมันก็หมดความสนใจ หมดความสนใจจิตมันก็ดับ ดับจิตก็จบเกมนี้ก็โอเวอร์แค่นั้นเองนะ แต่โดยมากนะมันจะ เพียรไปวันสองวันมันก็โอ้ไม่บรรลุแล้วล่ะทำนะ ไปหาอาจารย์นั้นดีกว่าเว้ย <laughs> มันจะยังไงอ่ะ แค่เอาหม้อนึ่งขึ้นตั้งไฟอย่างเงี้ยเปิดเตาแก๊สไม่ถึงสามวินาทีอย่างเงี้ย ไปปั้นข้าวดูกินไม่ได้ปิดเตาแก๊สเดินหนีมันไม่ได้กินข้าวถูกไหมล่ะ อดทนรอผลให้ปรากฏไม่ได้ อ่า นี่คือข้อเสียของมนุษย์ในยุคนี้เพราะว่ามนุษย์ในยุคนี้ มันเป็นเป็นประเภทจิตที่ใจไวมันเยอะ ใจไวก็คือ ใจร้อนก่อนทำน่ะนะ ผู้ใจร้อนเยอะ ไม่มีความสุขุมไม่มีความหนักแน่นไม่มีความเยือกเย็นเพราะว่าผู้มีความสุขุมมีความหนักแน่นมีความเยือกเย็นน่ะท่านเข้านิพพานไปหมดแล้ว เหลือตั้งแต่ผู้ที่มีความ ใจร้อน ใจร้อนรีบๆทำอะไรรีบๆอ่ะ เพราะว่านิสัยคนในยุคนี้ใช่ไหมล่ะ ทั้งสภาพแวดล้อมมันกล่อมด้วย อะไรก็ง่ายๆเนาะหิวข้าวนี่ก็ เห็นแพนด้าแก๊ป <laughs> เป็นแพนด้าเอาอยากได้ของใช้ก็ Shopee ใช่ไหมล่ะ ง่ายๆโอนจ่าย ชอบทำอะไรที่มันแบบทันใจน่ะนะ เออ พอมาปฏิบัติก็อยากได้นิพพานง่ายๆ ดับเลยไหมแม่ดับเลยไหม <laughs> มันจะเอานิสัยในยุคสมัยมาแก้จิตไม่ได้จิตมันมีเวลาของมันใช่ไหมล่ะ ต้องให้มันรันตัวด้วยความสุขุมเยือกเย็นมันเป็นตอนไหนเดี๋ยวมันจะเป็นให้เห็น เออ จริงๆ อันนี้แหละคือทำจริงทำแท้เลย ทางมรรคจริงๆมรรคแท้ๆเลยเนี่ย มีเส้นทางนี้ทางเดียวอีกต่างหาก ไม่มีวิธีอื่น ในสามแดนโลกธาตุนี้นอกจากวิธีนี้ไม่มี ต่อจะให้ไปนั่งสมาธิเข้าสมาธิได้ท่านก็ได้ย้อนมาตามดูตามรู้ตามเห็นอาการเกิดดับแห่งใจเหมือนเดิม ไม่เป็นอื่น เข้าใจไหม เออจะปฏิบัติไปในทางไหนก็ตามนะ จะกรรมฐานสี่สิบกองจะอานาปานสติก็ตาม เออจะดูลมหายใจจะดูลมในอากาศจะดูอะไรก็ดูไปเถอะ ท้ายที่สุดมันก็ต้องมาตามดูตามรู้อาการเกิดดับแห่งใจ ถูกไหมล่ะ ไม่งั้นมันจะดับจิตยังไงอ่ะ เออ นี่แหละคือเส้นทาง เห็นว่าอานาปานสติเป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้าก็เอาเรื่องพระพุทธเจ้ามายกเพื่อสร้างแบรนด์กันเฉยๆ เข้าใจความหมายไหม โอ้มันมาถือคำพูดที่ว่า กรรมฐานสี่สิบกองก็ยังเป็นน้องอานาปาน เข้าใจไหมล่ะ ผลมันปรากฏไหมทีเนี้ยถ้ามันปรากฏได้มันก็ดี ถ้าฝึกได้ก็ดีไม่ใช่อานาปานไม่ดี ไม่ใช่ว่าคนสอนอานาปานไม่ดี เราทั้งหลายต้องมาดูตัวเองด้วย ว่าตัวเองมีสมาธิสักตัวหรือยัง จะมาทำอานาปานนั่นน่ะ พระพุทธเจ้าท่านสำเร็จสมาบัติแปดมากับ อุทกดาบสกับอาราลดาบสเข้าใจคำว่าสมาบัติแปดไหม อ๋อสมาธิเต็มภูมิแล้ว ท่านถึงมาทำอานาปานตอนนั้น นั่นน่ะ แต่ถ้าสมาธิของเราไม่มีสักตัวนี่น่ะ เราก็ต้องมากำหนดอะไรซะก่อน จะดูการเกิดดับก็ดูไปจะดูอะไรก็ดูไปให้มีสมาธิซะก่อนหรือจะทำอานาปานสติผสมก็ได้น่ะนะ อันนี้เออาใครมาทำอานาปานสติก็เป็นอรหันต์ขึ้นมาละ นั่นน่ะ ไม่ใช่มันไม่ดีแต่เรากำลังจะบอกว่าคนที่มาทำอานาปานสติต้องดูฐานของตัวเองด้วย ว่าฐานของตัวเองควรหรือยังถ้ายังไม่ควรพัฒนาศักยภาพก่อน ศักยภาพถึงค่อยมาทำ ดูลมส่วนมากมันหลับกันทั้งนั้นน่ะมันไม่มีเครื่องระลึก แล้วมันเคลิ้มแล้วก็เข้าใจว่าโอ้ผมเป็นสมาธิแล้วอาจารย์เมื่อคืนเนี่ยมันเคลิ้ม นี่คือนิวรธรรม เข้าใจว่านั่งสมาธิดูลมไปแล้วเคลิ้มมีความสุขอย่างเงี้ย เข้าใจว่าตัวเองเป็นสมาธิเข้าใจว่าจิตสงบ ถ้ารู้ก็ไม่มีในนั้นน่ะ มันดับมันหลับ และจิตไม่มีกำลังนะทีเนี้ย ก็หลงทำไปแบบนั้นแหละ ก็เหมือนนั่งหลับไปเลยถ้ารู้ไม่มีกำลังแล้วก็ พิจารณาการเกิดดับของใจก็ไม่เป็นงานนะทีเนี้ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องให้ธาตุรู้มันเด่น เพราะเราจะใช้ธาตุรู้ในไปดูการเกิดดับใช่ไหมล่ะ ต้องกำหนดมันลง ดูอานาปานก็ได้แต่ว่าลมเข้าให้กำหนด ระลึกว่าพุทธ ลมเข้ายาวก็พุทธ คำระลึกให้มันตามกระแสลม เข้าใจไหมแต่เราไม่ต้องไปบังคับลม อย่างบางทีเราหายใจสั้นบางทีหายใจยาวเนาะบางทีก็วิบวับ ลมหายใจแต่ละครั้งเนาะเวลาเรานั่งใช่ไหมล่ะ บางครั้งก็เหมือนสุดซอยแต่มันสุดซอยไม่ตลอดหรอก บางครั้งก็สั้นๆเนาะหายฟึดฟัดออกมาเฉยๆอย่างนี้นะนะแล้วก็พุทโธแค่นี้ถ้ามันหายยาวก็พุทโธคือลมหายใจมันสั้นหรือมันยาวน่ะเราลากเสียงสตินะตามกระแสลม เพราะว่า เราจะแปลสภาพลมให้เป็นเสียง ลมเข้ายาวเรารู้สึกใช่ไหม อ่า เราก็เลยแปลสภาพลมให้มันเป็นผู้ระลึก หายใจเข้าพุท เออถ้าเข้าสั้นก็พุท ออกสั้นก็โท ถ้าเข้ากลางๆก็พุท ลากไปบางๆบางที่สุดเท่าที่จะบางได้ ผู้ระลึกน่ะนะ แต่ต้องให้ทุกกระแสของลมเข้าลมออก นี่แหละอานาปานสติถึงใช้ได้ มันถึงเรียกว่าลมเข้าสั้นก็รู้ว่าสั้นลมเข้ายาวก็รู้ว่ายาว ถ้าจะไปนั่งดูเข้าสั้นเข้ายาวมันดูไม่ได้ มันไม่มีสติไปจับเข้าสั้นเข้ายาวใช่ไหมล่ะเราต้องระลึกคำอะไรก็ได้ จะไม่พูดตัวก็ได้จะเป็นใบไม้ก็ได้ เข้าเป็นใบออกเป็นไม้อย่างเงี้ยก็ได้แต่ทำไมเราถึงระลึกพุทโธระลึกเอากุศลจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้ามันเป็นกุศลใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ มันก็ได้พร้อมกันไปหมดเลยทีเนี้ยอานาปานสติจะสมบูรณ์ทันทีเลย ลมเข้าสั้นก็รู้ว่าสั้นลมเข้ายาวก็รู้ว่ายาวออกสั้นก็รู้ว่าสั้นออกยาวก็รู้ว่ายาว รู้ด้วยความที่มีสติระลึกเข้าระลึกออกอยู่ประจำใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ พอมาฝึกอยู่แบบนี้สั้นยาวสั้นยาวรู้แล้วถ้ารู้มันแก่กล้าไหมถ้ารู้มันเด่นไหมทีเนี้ย เข้ายาวก็รู้เด่นเข้าสั้นก็รู้เด่นมันต่อเนื่องไหมทีเนี้ยถ้าเราฝึกแบบนี้ตลอดนะพอถ้ารู้ที่มันรู้สั้นรู้ยาวสติต่อเนื่องอย่างเงี้ยเวลาพวกเธอไปตามดูตามรู้อาการของจิตน่ะ มันจะรู้เด่นตลอดสายเลยทีเนี้ย นี่คือเครื่องมือ แต่เครื่องมือไม่เอาไม่มีจะวิปัสสนา จะไปดูไปรู้เห็นการเกิดดับมันจะไปดูอะไรเอาอะไรไปดูเอาหน่อยเอาหน่อยถามหน่อย เข้าใจไหม ความต่อเนื่องของธาตุรู้ไม่มีความต่อเนื่องของสติไม่มีไม่ฝึกก่อน เนี่ย มันก็เลยไม่ เห็น ทำเลยสักตัว จิตก็เลยไม่ได้พัฒนาสักตัว ปฏิบัติธรรมอยู่เป็นล้านชาติก็ยัง กุ๊กกุ๊กกลัวอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่ถ้าได้เครื่องมืออันนี้แล้ว ต่อให้สติเนี่ยมันมีความระลึกรู้ตลอดสายได้สามสิบนาที เราใช้สติธาตุรู้ที่มันเด่นนั้นสามสิบนาทีไปพิจารณาการเกิดดับของใจได้สามสิบนาทีนั่นจิตพัฒนาได้ไวมากเลยนะวิวัฒนาการของมันเข้าใจไหม แต่อันนี้เป็นรู้แบบ โอ้จิตฉันเกิดแล้วโอ้จิตฉันดับแล้ว หายไปละ แป๊บหนึ่งมันเกิดแวบเข้ามาเฮ้ยจิตฉันเกิดแล้วจิตฉันดับไปละ มันวิ่งออกวิ่งเข้าอยู่อย่างเงี้ย มันมันมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย มันจะอ่านหนังสือรู้เรื่องไหม กระพริบตาแล้วอ่านอันนี้ให้หน่อย ไวๆนะกระพริบตาไวๆนะ เอออ่านรู้เรื่องก็อัจฉริยะแล้วไวกว่านั้นอีก
ไม่ไม่ออก <chuckles>
อ่านไม่ได้มันว่าว่าแบมแบมใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เราต้องได้มาฝึกกรรมฐานก่อนตั้งธาตุรู้ให้มันเด่นก่อน โดยการตามรู้ลมเข้าพุทลมออกโธคือการฝึกสติ เอออันนี้หลวงปู่มั่นพาทำหลวงปู่เทศก็ทำมาครูบาอาจารย์ท่านบรรลุธรรมด้วยวิธีนี้โอ้ยท่วมกันแล้วนั่นอยู่ในนิพพานนั่น หลวงปู่มั่นก็ทำมาอย่างเราก็ทำมาอย่างนี้นั่นนะเรามาสอนพวกแม่ชีเราก็ทำมาอย่างนี้ เออ ไอชื่อที่ว่าชื่อคงคาเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนั่นเนี่ยหลวงปู่เทศนี่เป็นคนตั้งให้นะ ที่รังสีนั่นนะ เออแล้วเกิดอยู่วัดหลวงปู่เทศเนี่ย อ๋ออันนี้ไม่ได้แอบสีพอมีเสียงไม่ได้ครูบาอาจารย์มาอ้างนี่เนี่ยอยู่วัดป่าบ้านหนองบุ้งนะเป็นวัดสาขาหนึ่งนะ แล้วเกิดปีสองพันห้าร้อยสามสิบหลวงปู่เทศท่านไป สร้างศาลานิโรธรังสี แล้วก็ให้ หลวงปู่ดำ เป็นลูกศิษย์ท่านอยู่ต่อมาเนี่ย แล้วก็เลยได้คุกคีกับ ครูบาอาจารย์ กลุ่มหลวงปู่เทศนี่นะหลวงปู่เทศท่านก็เป็นศิษย์รุ่นต้นๆของหลวงปู่มั่น แล้วก็อยู่วัดมาตั้งแต่อ่อนแต่อ่อนตั้งแต่น้อยนั่นนะคุกคีกับไอ้นี่มานะ นี่คือเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นมันต้องมีเครื่องมืออะไรสักอย่างซะก่อน ไม่งั้นล่ะศาสนาจะไม่มีคุณค่ากับพวกเธอ ศาสนาก็แค่นั้นเรากลับไม่ได้อะไรในศาสนา ท่านนั้นก็ว่าดีอาจารย์นี่ก็ว่าดีโยมคนนั้นไปปฏิบัติธรรมก็อรหันต์อันนี้ก็อรหันต์แต่เรายังอรหมุนอยู่เลยอย่างนี้น่ะนะไม่ไปถึงไหนเลย เพราะว่าจับทางไม่ถูก ต้องจับทางให้มันถูก เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมน่ะ มันต้องเป็นของที่ปรากฏขึ้น มันต้องมีอะไรปรากฏกับใจเรา มันต้องให้มันปรากฏขึ้นสิ ถ้าไม่มีอะไรปรากฏเลยนั่นน่ะยังยังไม่ก้าวหน้าอะไรเก็บเครื่องมือไปก่อน เครื่องมือก็คือสัมมาสตินี่แหละ เพราะว่าตัวสตินี่แหละจะทำให้ธาตุรู้มันแก่กล้า พอธาตุรู้มันแก่กล้าแล้วรู้อะไรมันจะรู้แจ้งรู้แจ้งรู้แจ้งไปได้ใช่ไหมล่ะ อันที่มันรู้แจ้งไม่ได้ก็ว่ามันรู้แบบวิบวับวิบวับวิบวับอย่างนี้นั่นน่ะ มาดูจิตได้ประเดี๋ยวประดาวมันก็ออกไป มาเห็นแต่ตอนจิตโกรธแล้วมันก็ออกไป มันไม่ได้เฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าเห็นมันไม่ได้ส่องใจอยู่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะมันไม่เหมือนชื่อสถานที่เนาะ
อืม
ส่วนทำส่องใจน่ะนะเข้าใจไหมเออต้องส่องมาได้สามสิบนาทีก็ส่องดูสามสิบนาทีมันเฝ้าดูอยู่อย่างนั้นพอเฝ้าดูอยู่ที่ความรู้สึกแล้วทีเนี้ย สภาพแวดล้อมภายนอกดับหมดนะ เข้าใจไหม ในช่วงสามสิบนาทีที่มันเฝ้าดูอยู่นั้นใช่ไหมล่ะ เออแต่พอมันหมดกำลังในการเฝ้าดูมันออกไป เออมันก็ออกไปรับรู้ภายนอกปกติ แต่พอมันย้อนรอยเข้ามาเฝ้าดูจิตใหม่มันก็เฝ้าดูได้ต่อเนื่องสามสิบนาทีที่มันเคยทำเวลาไว้ได้ อย่างว่าเธอเคยมุดน้ำได้ห้านาทีก็จะมุดได้ห้านาที ก็มาฝึกให้มันต่อเนื่องได้เป็นชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมล่ะเฝ้าได้ชั่วโมงก็มานั่งกำหนดเฝ้ามันได้ชั่วโมงก็ยาวไปอีกใช่ไหมล่ะ ก็รู้แจ้งไม่ได้ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมล่ะ กระบวนการมันเร่งไหมทีเนี้ย แต่ถ้าเทียบกับแบบ มันรู้แวบแล้วก็ไปรู้แวบแล้วก็ไปไม่เกิดอาการก็ไม่รู้วันหนึ่งเนี่ยมารู้การเกิดดับแห่งใจไม่เกินสามครั้ง เออหลังอาหารด้วยซ้ำนะ อิ่มก็รู้ว่าอิ่มอย่างเงี้ยเข้าใจไหม มันจะไปยังไงกันรอดแหละทีนี้พอมาปฏิบัติธรรมก็มานั่งคิดเอานะทีเนี้ยเอ๊ะธรรมะมันยังไงเนาะอาจารย์นั่นเทศอย่างนั้น เอ๊ะเกิดดับอย่างนี้เอ๊ะ เอาความคิดเนี่ยเป็นธรรมหน่อยมันเป็นธรรมไม่ได้ความคิดน่ะ มันต้องเป็นประสบการณ์ของเรา ธรรมคือประสบการณ์ของจิต คำว่าธรรมน่ะนะ เพราะฉะนั้นพวกเธอท่านทั้งหลายต้องสร้างประสบการณ์ให้จิต นะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นที่ฝึก ถ้านั่งสมาธิ ถ้านั่งสมถะเจริญสติเนี่ยก็นั่งอย่างที่เราบอกนั่นแหละ นั่งได้ห้านาทีก็นั่ง ได้สิบนาทีก็นั่ง ตามจะมีการมีโอกาสตามมีเวลา มีเวลาทำก็ทำไป นั่น เจริญสติลากสติรู้ ให้มันรู้เด่นอยู่ไหม ให้ความรู้มันแก่กล้า ให้ความรู้มันรวมเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวให้ได้ มันถึงจะใช้งานได้ก็มือ อันนี้คือสมถะ วิปัสสนาก็คือการมาเฝ้าดู ส่องใจเฝ้าดู เข้าใจไหม เมื่อสมถะมีกำลัง วิปัสสนามาสอดส่อง มันก็เห็นแจ้งใช่ไหม แค่เนี้ย แต่เราไม่อยากสร้างเหตุ เราจะเอาแต่ผลน่ะ พูดธรรมะให้ผมบรรลุง่ายๆได้ไหมอาจารย์อย่างเงี้ย พวกก็ทำได้อย่างนั้น ไม่มาบวชมันละ ถูกไหมเนี่ย มันต้องฝึกไง อันนี้เข้าใจทุกคนเนาะ เออ นี่แหละ นี่คือเส้นทางการฝึกตน มันไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่าย แต่เราต้องค่อยๆเก็บเครื่องมือเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เวลามันมีอารมณ์อะไรขึ้นมา ก็กลับมาเห็นมัน เหมือนกับว่า แต่ว่าเราอะเป็น